องคมนตรีติดตามการดำเนินงานโรงพยาบาลสมเด็จพ,พ,พระยุพราชนครไทยจังหวัดพิศณุโลกมุ่งสู่การเป็นสมาร์ทฮอสพิทอลเพิ่มศักยภาพในการดูแลสุขภาพประชาชนในพื้นที่ วันนี้นายพลกรสุบรณรัตน์องคมนตรีในฐานะรองประธานกรรมาการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพยุพร,ราชเดินทางไปติดตามการดําเนินงานโรงพยาบาลสมเด็จพยุพร,ราชนาครไทยอําเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกเป็นโรงพยาบาลขนาดกลาง90เตียงปัจจุบันพัฒนาเป็นโรงพยาบาลชุมชนแม่ข่ายให้บริการประชาชนในพื้นที่อําเภอนครไทยและอําเภอชาติตรการมีเป้าหมายในการให้บริการเฉพาะทางครอบคลุมด้านอายุรกรรม เตรียมความพร้อมจะเปิดศูนย์ i อ i สำหรับผู้มีบุตรยากในอนาคตแต่ยังเป็นโรงพยาบาลประหยัดพลังงานต้นแบบในช่วงบ่ายองคมนตรีเดินทางไปที่บ้านทานน้ำใจเลขที่10ทับ10โครงการต่อบ้านเติมสุขตำบลนครไทยปีที่1มอบถุงพระราชทานให้แก่นางหวานลอยเหม็นซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียงและผู้พิการทางสายตา จากนั้นองค์คมนตรีเดินทางไปยังโรงเรียนกัรายานิวัฒนา1บ้านร้องเกอกตำบลนานบัวอำเภอนครไทยเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล1ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่3มีนักเรียนจำนวน181คนเป็นนักเรียนกลุ่มชาติพันธุ์จำนวน55คนในการนี้องค์มนตรีได้มอบสนามเด็กเล่นให้โรงเรียนเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ต่อไป